เน้นทุกตัวชัวร์ทุกคู่ สาม คู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ เลือกมาให้แบบเน้นๆครับ มีอัปเดตกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจเข้าหมู่บ้านทักเข้ามาได้ครับที่ แอล เอ็น สี่ห้า หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ตัวแรกวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy ครับ คู่ระหว่าง Bristol Rovers นะครับ เป็นทีมจากลีก ทู ครับ พบกับทาง Plymouth ซึ่งเป็นทีมจากลีกวันนะครับ ลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรง ก็เป็นเกมนัดที่ สาม ของทั้งคู่นะครับ สองนัดที่ผ่านมา Bristol Rovers มีอยู่ ห้า คะแนนนะครับ ยิง ห้า เสีย สี่ ส่วนทาง Plymouth มี หก แต้มเต็มครับ ยิง แปด แล้วก็เสีย สอง นะครับ กับผลงานภาพรวมนะครับ ห้า เกมของสุดของทั้งสองทีมครับ เจ้าถิ่น Bristol Rovers ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ ขณะที่ Plymouth ช่วงหลังฟอร์มแย่มากนะครับ พวกเขาแพ้มา ห้า เกมรวดครับ ตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ ห้า ครั้งก็เป็น Bristol Rovers ชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วน Plymouth ชนะ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้ง กับความน่าเป็นของเกมในคู่นี้เงื่อนไขให้ทางทีมเยือนนะครับ Plymouth บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อย ก็ดูจากฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ไม่เหนือกว่าเลยนะครับ เกรดบอลจริงๆก็ไม่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้น Bristol Rovers เล่นในบ้าน อย่างน้อยไม่น่าแพ้ครับ แล้วก็ลุ้นพลิกชนะได้ คู่นี้เลือก Bristol Rovers ครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ เป็นศึกฟุตบอล อี เอฟ แอล Trophy ครับ เกมคู่ระหว่างโอแดมพบโบตัน ลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงนะครับ เป็นเกมนัดที่ สาม ของทั้งคู่ครับ ซึ่งเจ้าถิ่นโอแดมนะครับ ได้มา สอง นัดแพ้รวด ยิงได้ สาม ประตูเสียไปถึง แปด ประตูนะครับ ขณะที่โบตัน สอง นัด หก แต้มเต็มครับ ยิงได้ สี่ ประตูแล้วก็ไม่เสียประตูเลย กับผลงานที่ผ่านมานะครับ ห้า เกมหลังสุดครับ โอแดมชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ขณะที่โบตันนะครับ ชนะ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง ฟอร์มช่วงหลังกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้กับเงื่อนไขที่ทางโบตันเหนือกว่า หนึ่ง ประตูนะครับ ดูแล้วมองว่าไม่น่าพลาดนะครับ มาตรฐานทีมเหนือกว่านะครับ เจ้าถิ่นโอแดมเนี่ยเป็นทีมจากลีกทู ส่วนโบตันเป็นทีมจากลีกวันนะครับ ฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ก็ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นมุมชนะสูงมากครับลุ้นไปที่ประตูที่ สอง คู่นี้เลือกโบตันครับ ส่วนคู่ที่ สาม ไปกันที่ศึกฟุตบอลเนชั่นแนลลีกของอังกฤษครับ คู่ระหว่าง ทาง ยอร์กซิตี้นะครับ จะเปิดบ้านพบกับรอชเดลครับ ลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ซึ่งทางเจ้าถิ่นยอร์กซิตี้นะครับ ปัจจุบันก็ลงสนามมา สิบเจ็ด นัดมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนนะครับ ขณะที่รอชเดลครับ สิบห้า นัดมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนนครับ กับผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับ ยอร์กซิตี้ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ขณะที่รอชเดลนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับ ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ ห้า ครั้งหลังสุดเป็นทางยอร์กซิตี้ดีกว่านะครับ ชนะ สาม เกม ส่วนรอชเดลชนะ หนึ่ง เกม แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง เกมครับ กับความน่าเป็นของเกมในคู่นี้นะครับ เงื่อนไข ให้ทางเจ้าบ้านยอร์กซิตี้ต้องบังคับชนะสถานเดียวนะครับแม้ว่าสถิติการเจอกันอาจจะดีกว่าเดี๋ยวฟอร์มก็ได้ชั่วโมงนี้ทีมเยือนรอชเดลไม่เป็นรองเลยนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนช่วงหลังก็ถือว่าแข็งแกร่งมากครับชนะสี่จากห้าเกมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างน้อยลุ้นแบ่งแต้มกลับไปได้ครับเลือกไปที่ทีมเยือนรอชเดลครับก็เป็นทั้งสามคู่ในวันนี้ที่ฝากกันนะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ครับหรือสนใจเข้าหมู่บ้านทักเข้ามาที่ แอล เอ็น สี่ห้า หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ